คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ทำงานมา ยี่สิบห้า ปีนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ทำงานอีก สอง ปี อายุจะเข้า ห้าสิบห้า แล้วนะครับ ผมทำงานครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว แต่ยังไม่ถึงอายุ ห้าสิบห้า นะครับ ทำงานอีก สอง ปี อายุจะเข้า ห้าสิบห้า ปีครับ นะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ยังไม่รวม โอ ที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาเงินตัวเนี้ยนะครับ มาคิดบำนาญนะครับ คนคนนี้ก็อยากจะ ผู้ที่คอมเมนต์มาคนนี้นะครับ ก็คงอยากจะรู้ว่าเขาจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมประมาณเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบห้า ปีบวกอีก สอง ปีนะครับ รวมเป็น ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วกันนะครับ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ ไม่แน่ใจว่าส่งมาก่อนปี สี่สอง หรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ยี่สิบเจ็ด ปี โอเคนะครับ ไปดู กันดีกว่าครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ ทวนกันหน่อยนะ ทุกคลิปก็ต้องทวนกันหน่อย เงินบำนาญชราภาพคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ ผู้ประกันตนจะได้รับบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ และจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือนนะ นะครับโดยสูตรคำนวณจะแบ่งออกเป็น สอง แบบก็คือสูตรแบบแรกในกรณีจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ คุณก็เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้เลยก็คือ สามพัน นะไอ้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาจากเงินสมทบนะครับ โดยสมทบสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับ ถ้าใครสมทบไม่ถึงนะครับ ก็ดูว่า ไอ้ช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายหรือช่วง ห้า ปีสุดท้ายคุณเฉลี่ยได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละเราจะเอามาคำนวณ ในกรณีสูตรที่สอง มันมีการเพิ่ม หนึ่งจุดห้า คูณจำนวนปีส่วนเกินนะครับ ส่วนเกินมา ก็จะได้ เปอร์เซ็นต์นะครับ เงินบำนาญที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือได้เงินเพิ่มนั่นเอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไม่รอช้าไปคำนวณกันเลยครับ ส่งประกันสังคมมานะครับ สมทบประกันสังคมมาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ผมตีไว้ว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ ในช่วง ห้า ปีสุดท้ายคงเงินเดือนประมาณนี้นะครับ เงินเดือนประมาณนี้ ส่งมา ยี่สิบห้า ปีนะครับ บวกอีก สอง ปีที่เหลือก็คงจะส่งต่อแหละนะ ส่งต่อให้ให้อายุครบ ห้าสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เท่ากับส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเจ็ด ปีด้วยเงินเดือนหรือเงินสมทบเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ผมขออนุญาตหา เอ่อ จำนวนปีส่วนเกินก่อนด้วยการตั้งนะครับ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ลบ สิบห้า ปี เท่ากับ สิบสอง ปีนะครับ สิบสอง ปี คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ เท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับเพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นศูนย์นะ โทษที ลืมแก้นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ เป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับนะครับ ตลอดชีวิตนะ ถ้าเกิด ใช้ฐานเงินเดือนที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง ในช่วงปี ห้าสิบห้า เนี่ยนะครับ คุณก็ สามารถยื่นขอได้แล้ว ถ้าเกิดไม่ทำงานต่อนะนะครับ ถ้าออกจากประกันสังคมไม่ได้ทำงานต่อ อายุ ห้าสิบห้า ครบนะครับ ครบ ครบสิทธิประโยชน์นะครับ ที่จะยื่นขอเงินบำนาญได้เลยนะครับ ในวันนั้นแหละเขาจะคำนวณมาให้นะครับ ซึ่งประมาณการก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดข้อมูลมันตรงเป๊ะนะครับ ได้บำนาญประมาณนี้แน่นอน เราไปดู ตารางนะครับ สำหรับคนอื่นๆที่ส่งประกันสังคมมานะครับ ที่ไม่ได้จำนวนปีเท่ากับท่านผู้ถามคนนี้นะ จะได้รับประกันสังคม จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมประมาณเท่าไหร่นะครับ ยิ่งจำนวนปีสูงขึ้นนะครับ บำนาญที่จะได้รับมันก็เยอะเยอะนะครับ หรือ หรือมากขึ้นนั่นเอง เช่น ส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี ได้รับบำนาญ ห้าพันห้าร้อย บาท ส่งประกันสังคม สามสิบสี่ ปี ได้รับบำนาญ ห้าพันสามร้อยสามสิบห้า บาท ส่งประกันสังคม สามสิบสาม ปี ได้รับบำนาญ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่งประกันสังคม สามสิบสอง ปี ได้รับบำนาญ ห้าพันห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบเอ็ด ปี ได้รับบำนาญ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปี ได้รับบำนาญ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเก้า ปี ได้รับบำนาญ สี่พันห้าร้อยสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบแปด ปี ได้รับบำนาญ สี่พันสามร้อยสี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเจ็ด ปี ได้รับบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปี ได้รับบำนาญ สี่พันสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สามพันหกร้อยแปดสิบห้า บาท ส่งบำนาญ เอ่อ ส่งเงินประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่งบำ ส่งเงินประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สามพันสามร้อยห้าสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สามพันยี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สองพันแปดร้อยหกสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สองพันห้าร้อยสามสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สิบหก ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สองพันสามร้อยหกสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม สองพันสองร้อย บาทนะครับ อ่า นี่คือจำนวน จำนวนระยะเวลาการส่งประกันสังคมนะครับ กับตัวเงินบำนาญที่คุณจะได้รับนะครับ ถ้าส่ง ด้วยเงินสมทบนะครับ หรือเงินสมหรือคำนวณจากเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ คุณก็จะได้รับตามนี้นะ ผมเคยคำนวณของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ เป๊ะเลย คำนวณเป๊ะเลยนะ แสดงว่าข้อมูลเขาตรง คือบางท่านเนี่ยที่ คำนวณมา อาจจะคิดว่าตัวเองส่งมาประมาณนี้นะครับ โดยนับจากจำนวนปีที่ทำงานนะครับ ซึ่งไม่ได้นะ บางครั้งเนี่ยเราทำงานเนี่ย เราทำปีหนึ่งเนี่ยเราทำงานแล้วเราอาจจะลาออก แล้วก็ว่างงานไปสัก สามสี่ เดือน มันก็ไม่ถึงปีแล้ว มันไม่ครบแล้ว เพราะประกันสังคมเนี่ยเขานับ เดือนที่สมสมทบเท่านั้น เท่ากับว่าถ้าเดือนไหนคุณไม่สมทบเขาก็ไม่นับนะ ต่อให้คุณทำงานมา สามสิบ ปี ในระหว่าง สามสิบ ปีคุณมีเข้ามีออก มีไปทำฟรีแลนซ์อย่างอื่น ลืมส่งประกันสังคมแล้วกลับเข้ามาใหม่เนี่ย วนไปวนมา คุณจะไปนับเหมารวมแบบนั้นน่ะ มันก็ไม่ถูก มันทำให้วิธีการคำนวณออกมาเนี่ย มันผิดพลาดนะครับ เพราะถ้าคำนวณตามหลักเลยเนี่ย ผมยึดตามหลักเกณฑ์ของประกันสังคมเป๊ะเลยนะครับ ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางจากที่ประกันสังคมคำนวณไว้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นไปตาม หลัก เกณฑ์ที่ประกันสังคมออกไว้หรือวางไว้เนี่ยนะครับ มันต้องได้รับบำนาญประมาณนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับ ได้รับตัวเลขประมาณนี้ถูกต้อง นะ แต่หลายท่านที่ไปได้รับจริงๆอ่ะ ปรากฏว่ามันได้รับไม่ตรงกับที่เขาคิดว่าควรจะได้รับเท่านี้ นะครับ นั่นแปลว่าคุณส่งมาไม่ครบนะครับ ไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ที่นำไปคำนวณของประกันสังคม เพราะฉะนั้นต้องไปไล่ดู คือถ้าส่งครบไปยังไงมันก็ได้ตามหลักอยู่แล้วล่ะนะ ประกันสังคมเขาประกาศออกมาตรงๆขนาดนี้แล้วอ่ะ เป็น เอกสารเป็นข้อมูลที่ใครๆก็เข้าถึงได้นะครับ มันย่อม ที่จะคำนวณได้กันทุกคนนะ ทุกคนสามารถที่จะไปศึกษาดูแล้วก็คำนวณด้วยตัวเองเขาก็รู้อยู่แล้ว ถ้าเราส่งจริง เพราะนั้นก็ลองไปดูกันนะครับ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมมา ตอบคำถามทุกๆท่านเอง